สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามายิงปลาเหมือนเดิมนะครับผมหมายกอไผ่ครับแต่วันนี้ดีนะเอาซื้อเปมาฮะ ไม่ไหวฮะมาทุกครั้งมานั่งกิ่งไม้ปวดตูดครับไม่ไหวปวดขาด้วยก็เลยซื้อเปมาผูกครับสบายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวนี้ไปดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ใช้ ใช้สายใหญ่นะครับวันนี้ใช้สายสามร้อยปอนด์นะครับผมกับลูกเงี่ยงพับนะครับผม นะฮะเพราะว่าหมายนี้มีตัว สัตว์ประหลาดเซอร์ไพรส์บ่อยนะครับผมก็พยายามมาเฝ้านะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่าไปไปดูกันครับ โอ้ยนู่นครับ ไปขึ้นอยู่นู่นครับ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า เอากันต่อครับ โดน หงายท้องครับ โดน หงายท้องครับ จิบจะลงแล้วนะฮะยิงตัดน้ำ สายสามร้อยปอนด์นะฮะ สามร้อยปอนด์เงี่ยงพับ ขาดเนื้อเนาะ โอ้ย อะไรจะขาดเนี่ย โอ้ยติด ไม่ไหว ติดกิ่งไผ่อีกแล้ว อืม ได้หรือเปล่าฮะ <laughs> จะขาดเนื้อเอาสิ ดึงเลยไหม ดึงเลย ขาดเนื้อเอ้ย เอ้ย ขาดเนื้อ นั่นไง สาวเลย นี่นะครับ ประมาณตัวแรกของเรา เข้าจุดตายแล้วฮะ หงายท้องเลย จิบ จิบลงไปแล้วนะฮะ ยิงตักน้ำนะ เดี๋ยวชั่งกันนะฮะ น่าจะประมาณไม่เกิน ไม่เกินโลหรอกฮะ ตัวนี้ เหมือนหมานครับ โดน โดน เหมือนจะโดนอยู่โอ้โดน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  นึกว่าไม่โดน จิบแล้วลงเหมือนเมื่อกี้นะฮะ แบบเดียวกันเลย โอ้โหติด อืมติดไม้ไผ่ฮะ มันมีไม้ไผ่ล้มตรงนี้ โดนอยู่นะฮะ ไซส์ไม่ใหญ่ฮะไซส์เท่ากันกับเมื่อกี้ฮะ น่าจะชะโดป๊อกฮะ ติดแล้ว เรียบร้อยฮะ ดึงนี่ขาดเนื้อแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวให้ มันลอยออกไป นี่สายสามร้อยปอนด์นะฮะกับลูกเมี่ยงพับ สามสิบแปดเซนลูก สี่จุดห้า นะฮะ จะดึงนี่ขาดเนื้อแน่นอนฮะ ติดกอไผ่ มาแล้วแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ โอ้ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ สงสัยต้องมีรายการซ้ำก่อนฮะ สายใหญ่อยู่นะฮะแต่กลัวขาดเนื้อ เดี๋ยวใช้พอดีมีสายสองร้อยปอนด์ฮะเดี๋ยวสองร้อยปอนด์ ซ้ำก่อนฮะ โอ้โห ดินแรงฮะหลุดหลุดแล้วเฮ้ยไม่ได้ซ้ำโชคดีไป เยอะไปเยอะมาหลุดเฉย รับผ่อนสู้ฮะ แสดงว่าจะเอาสายสองร้อยปอนด์ซ้ำ ติดกิ่งไผ่นะ กิ่งไผ่กิ่งนี้ผมตัดลงเองฮะ ครั้งก่อนมันเป็นไอ้กิ่งยาวไปแล้วมันบังมุมยิงฮะ พอตัดไปก็เป็นอุปสรรคอะยังไม่ได้ลากขึ้นฮะ กะว่าจะทำไว้ให้ปลา ปลามาไออาศัยอยู่ข้างใต้ฮะแต่มันก็มีข้อเสียนะ ติดแล้วฮะ ซ้ำแน่นอนครับทีนี้ต้องซ้ำแล้วล่ะฮะ เดี๋ยวใช้สายสองร้อยปอนด์นะครับผมลูกไม่มีเงี้ยงฮะ ซ้ำช้อนปลาขึ้นมาก่อนนะ โดนเปล่าวะ <laughs> อ่ะน่าจะเดิน สายตัวนี้ สายสามร้อยปอนด์ ชื่อ อ่ะ มามาติดอะไรตรงนี้อีก เอาละ เอาชีวิตละ เอาละมาติดอะไรตรงนี้อีก มีไผ่เยอะนะฮะ เอา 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 ได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้ <laughs> เอา สองลูกเนี่ยอ่ะหลุดละ อยากกล้องบ่อยหน่อยนะฮะ เดียวไปอยู่นะฮะ อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าอีกแล้ว นี่ แต้มสองตัวนี้น่าจะโลกว่าอีกแล้ว ลูก ผูกกลางฮะเวลาซ้ำมันก็ยกขึ้นมาได้ ลูกไม่ถอนอันนี้ลูกซ้ำอันนี้ เงี่ยงพับลูกแรกฮะ ใส่เงี่ยงพับวันนี้เผื่อเจอสัตว์ประหลาดนะ แต่วันนี้ก็ขอเก็บแต้มชะโดเล็กไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปชั่งตอน ลงจากหมายครับพอดี ตาชั่งผมมันถ่านหมดนะ มันมาครับแต้มที่สอง เดี๋ยวผลงานน่าจะมีแค่สองแต้มฮะเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันที่รถนะครับพอดี ยังไม่ได้ใส่ถ่านตาชั่งนะครับผมเดี๋ยวยิงลูกออกกันนะ อืม เดี๋ยวยิงขวด ยิงลูกออกนะฮะยิงขวดตรงนี้สายสามร้อยปอนด์นะดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะ โอ้โหข้ามไปเป็นศอก นึกว่าจะตกไม่ตกเด้อสามร้อยปอนด์ ผมยกไว้ประมาณคืบนึงก็ไปคืบนึงอ่ะข้ามคืบนึงเลย นึกว่าจะนึกว่าจะตกไม่ตกนะ ยางเราแรงจัดตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับผม โอ้โห น้ำแข็ง อ่ะ ถือก่อน อันนี้เป็น ผลงานของ คุณแอป ศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ช่างทั้งอันนี้แล้วกัน จะได้เกี่ยวง่ายๆหักออกนิดหน่อยนะครับ อ่ะสองโลเอ็ด
เอามือมือมือออก
หักไง อ่ะเดี๋ยว
เอานิ้วออก
อ๋อนี่นี่นี่อ่ะ นี่ของคุณแอปนะครับตัวนี้ สองโลเอ็ดหักอันนี้ออกก็น่าจะประมาณสองโลแล้วเนาะ
ตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวไปไหนก่อน เดี๋ยวมาดูของเราว่าเดี๋ยวกดศูนย์ศูนย์ก่อน อ่าศูนย์ศูนย์นะฮะ ตัวแรกที่ยิงได้ ตัวนี้ตัวนี้ตีเป็นโลนึงน่าจะถึงหรือเปล่า
ระวังมันจะใส่น้ำแข็งป่ะปะ
ไม่ถึงโล เจ็ดขีด
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดไม่ถึงโล เดี๋ยว ซื้อ อ่ะอันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สองตีไว้โลกว่าจะโลโลเท่าไหร่
โลนึงพอดี
โลนึงเหรอ
โลสอง
กลมเลยแหละ
ผมว่าโลเอ็ดมา
อ่ะโลสอง
เฮ้ย โลสามครับ
โทรสามารกับที่นาใกล้เคียงค่ะ
โลสามเฮ้ยได้เท่ากันเลยตัวนึงโลสามตัวนึงอ่ะเจ็ดขีด
โลเจ็ด เออ
เป็นสองโลเท่ากันเลย
เท่ากันเท่ากัน
วันนี้เจอเจอชะโดเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ยิงครับพอดีไปจ้องยิงไอ้ปลาใหญ่ก็เลย กลัวปลาใหญ่มันตกใจแต่พอเราไม่ยิงมันก็ อย่างว่าแหละฮะ มันไม่ใช่ก็ยังไม่ได้ฮะก็เก็บแต้มเล็กมาสองแต้มครับพอให้มีผลงาน เดี๋ยวชะโดก็น่าจะไปทำส้มหรือเปล่า ไม่ส้มก็แดดเดียวแหละครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปออกหมายสบายๆนะครับผม
บิน
ก็พยายามทำคลิปทุกวันหยุดนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์
ดูให้หน่อย
กันด้วยนะครับ
โอ้ยหนักมันหนักเต็มเลย
เออฝากขายด้วยค่ะ
เอาไปด้วยดิ
สองร้อยเอาไหม